ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Wander Warehouse จะชวนทุกคนมาทำ Shrink Plastic หรือพลาสติกหดกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Shrink Plastic นะคะ มันคือแผ่นพลาสติกที่เราวาดรูปหรือปริ้นลายนะคะ แล้วพอเราตัดออกมาแล้วก็เอาไปอบปุ๊บ พอมาโดนความร้อนนะคะ มันจะหดกลายเป็นแผ่นพลาสติกที่แข็งแบบนี้เลย ซึ่งเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย ในคลิปนี้เราจะสอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ใครอยากรู้จัก Shrink Plastic ติดตามได้ค่ะลายที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นลายครอบครัวอะมีบานี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะทำเสร็จนะคะ แล้วก็คือจะมาคล้องต่อกันเป็นพวงกุญแจค่ะ ซึ่งเราเลือกทำบนแผ่น Shrink Plastic นะคะ เรียกว่ารุ่น Inkjet ขาวทึบนะคะ รุ่นนี้นะคะ เอกลักษณ์ของมันก็คือสามารถวาดรูปก็ได้หรือปริ้นคอมก็ได้นะคะ โดยแผ่นนะคะ มันจะมาเป็นแผ่น เอ สี่ แบบนี้นะคะ ตอนก่อนอบนะคะ มันก็คือจะมีความแบบว่าอ่อนตัวแบบนี้เลย แต่พอหลังอบแล้วนะคะ จะมีความหนาแบบนี้ค่ะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อแผ่น Shrink Plastic ร้าน Wander Warehouse มีขายนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at wander warehouse หรือว่าเราแปะลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการวาดลายนะคะ เราคือวาดลายในคอมง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่ามีจุดสำคัญก็คือ ตอนที่ระหว่างเราทำลายนะคะ เราต้องห้ามลืมเลยนะคะ ว่าแผ่น Shrink Plastic ของเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือก็คืออันที่ยังไม่อบ ฝั่งขวามือคืออันที่อบแล้วนะคะ จะเห็นว่าพออบแล้วนะคะ ผลงานมันจะเล็กลง หนึ่งส่วนสี่ เท่า แล้วก็สีมันก็คือจะเข้มขึ้นประมาณนึง เพราะฉะนั้นตอนที่เราออกแบบลายนะคะ อย่าลืมทำตัวลายนะคะ ให้มันใหญ่กว่าที่เราต้องการ แล้วก็มีสีอ่อนกว่าที่เราต้องการเวลาอบเสร็จแล้วนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นผลงานแบบที่เราชอบค่ะ พอเราทำลายที่เผื่อขนาดแล้วก็ทำสีอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คือวางทั้งขนาดกระดาษ เอ สี่ ไปเลย แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยค่ะ เวลาปริ้นอย่าลืมใส่แผ่น Shrink Plastic ให้ถูกด้านนะคะ คือต้องให้หมึกปริ้นปริ้นไปบนด้านที่เป็นผิวด้านของแผ่น Shrink Plastic นะคะ เพราะว่าถ้าลงบนผิวมันนะคะ มันก็คือจะหมึกไม่ติดนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็คือเอามาตัดแบ่งเป็นชิ้นค่ะ ซึ่งเราก็คือจะตัดแบบคร่าวๆก่อน แล้วค่อยมาตัดเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ อันนี้เวลาตัดต้องระวังอยู่สองเรื่องก็คือระวังส่วนที่มันเป็นมุมแหลมๆนะคะ เพราะบางทีอบออกมาเสร็จไอ้มุมแหลมนั้นมันจะแข็งแล้วมันจะบาดนะคะ ข้อที่สองคือเวลาตัดต้องระวังมือไม่ให้แผ่นพลาสติกมันแตกนะคะ บางทีถ้าเราตัดไม่ดีมันจะแตกได้ค่ะ พอตัดเสร็จก็จะได้น้องเป็นตัวต่างๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะเจาะรูไว้คล้องพวงกุญแจกันค่ะ เราก็คือใช้เป็นตัวตุ๊ดตู่เจาะกระดาษทั่วไปเลยนะคะ ก็คือเล็งตำแหน่งดีๆ แล้วก็กดเจาะไปเลยค่ะ ซึ่งรูตอนนี้อาจจะดูใหญ่นะคะ แต่ว่าพอเราไปอบปุ๊บรูมันก็คือจะหดเล็กลงนะคะ พอดีกับการคล้องพวงกุญแจเลยค่ะ และนี่ก็คือครอบครัวอะมีบาที่พร้อมเอาเข้าอบแล้วค่ะ ก่อนอบนะคะ ส่วนสำคัญคือเราต้องวอร์มเตาให้ร้อนก่อนนะคะ โดยการตั้งเตานะคะ อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย องศานะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีแล้วแต่เตานะคะ ทั้งเตาทั้งถาด พอเตาเราร้อนดีแล้วนะคะ เราก็คือสามารถใส่แผ่นพลาสติกไปได้เลยแบบนี้นะคะ พอวางแผ่นพลาสติกไปนะคะ ถ้าเตาร้อนได้ที่คือแผ่นพลาสติกมันแทบจะหดทันทีที่เราใส่เข้าไปในเตาเลยค่ะ ก็คือสังเกตว่ามันจะหดแบบปึ๊บ ก็คือเราต้องดูเลยนะคะ ภายในไม่ถึงแบบ สิบห้า หรือ ยี่สิบ วินะคะ มันคือจะหดแล้วก็จะนิ่งแบบนี้นะคะ แล้วคือเอาออกจากเตาได้เลยค่ะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ เดี๋ยวแผ่นพลาสติกจะละลายค่ะ แผ่นพลาสติกที่เพิ่งออกจากเตานะคะ มันยังมีความนิ่มอยู่ ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดชิ้นของใครนะคะ มันไม่เรียบ สามารถเอาของแข็งๆราบๆนะคะ อย่างเช่นถาดอย่างอันนะคะ มากดให้มันเรียบแบนได้นะคะ แต่ถ้าใครเรียบแบนดีแล้วนะคะ ก็คือรอสักแป๊บนึงให้แผ่นมันแข็งนะคะ แล้วก็คือใช้ครีมนะคะ หรือถ้ารอนานๆคือสามารถใช้มือนะคะ หยิบขึ้นมาได้เลยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปส่องกับแสงให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นแข็งขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้น้องอีกชิ้นค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ หลายๆคนถามมานะคะว่าเอ่อใช้ไมโครเวฟได้ไหมอะคะ อันนี้ขอตอบอีกครั้งนะคะว่าใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเตาอบที่ให้ความร้อนโดยตรง อย่างเช่นเตาอบที่มีลวดความร้อนแบบนี้ ซึ่งอย่างถ้ากรณีเราใช้เป็นเตาปิ้งขนมปังธรรมดานะคะ เครื่องละประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีนะคะ ก็คือเตาอบเค้กก็ได้นะคะ หรือเตาอะไรก็ได้ที่จริงๆจะดีก็คือควรเป็นกระจกใส เราสามารถมองเห็นผลงานระหว่างอบได้นะคะ นอกจากเตาพวกนี้นะคะ ก็คือเราเคยเห็นคนใช้เป็นเอ่อลมเครื่องเป่าลมร้อนนะคะ หรือเอ่อที่เป่าผมที่ร้อนมากๆ แต่เน้นว่าต้องร้อนจริงๆนะคะ หรือที่หนีบผมก็คือทำได้แต่เรารู้สึกว่าจะทำค่อนข้างยากนะคะ ถ้าอยากเชียร์ก็คือเชียร์ว่าใช้เตาจะดีกว่าค่ะ หลายคนนะคะจะถามว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยต้องเคลือบผิวไหม อันนี้ก็คือต้องตอบว่าแล้วแต่กรณีนะคะ ว่าเราเลือกใช้สีที่เราเลือกใช้แต่ละคนใช้สีอะไรกันค่ะ เป็นสีที่ละลายน้ำไหม หรือว่าเป็นสีที่ทนแค่ไหน แล้วสารเคลือบผิวนะคะ เราก็คือต้องเลือกให้มันไม่เป็นละลายสีที่เราเลือกใช้ตั้งแต่ตอนต้นค่ะ ผลงานที่เสร็จออกมาแล้วนะคะ เราก็คือเอามาคล้องเป็นพวงกุญแจนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แผ่น Shrink Plastic นะคะ ก็คือนอกจากรุ่นนี้ที่เราใช้ที่เป็นรุ่น Inkjet ขาวทึบนะคะ เรายังมีรุ่นใสแล้วก็รุ่นขุ่น ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Wander Warehouse นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์วิธีการสั่งซื้ออยู่ที่ description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะสนใจงานฝีมือนะคะ สามารถติดตาม Wander Warehouse ได้ทั้งทาง ไอ จี Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube Channel Wander Warehouse นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
Wander Warehouse.